ไปอยู่จีนนะคะสามารถใช้บัตรไทยได้ไหมนะคะ บัตรธนาคารไทยได้ไหม ใช้ได้ค่ะ แต่ว่าเราต้องดูนะว่าที่ในตู้กดตรงนั้นนะคะ มันจะมีแบบวีซ่าหรือเปล่า มีมาสเตอร์การ์ดหรือเปล่า หรือว่าเป็นชนิดของบัตรต่างๆไหมนะคะ ที่เราเนี่ยสามารถกดเงินได้นั่นเองนะคะ แต่ว่าข้อเสียเปรียบเนี่ยก็คือมันจะบางที่นะคะจะมีค่าธรรมเนียมเนาะหรือว่าบางที่เนี่ย rate เงินนะคะที่มันคิดตามธนาคารจริงๆเนี่ยมันจะแพงมากนะคะ ดังนั้นเนี่ยแนะนำว่าให้ทำบัตรไปจากไทยก็ได้นะคะอย่างเช่น จาก ICBC ที่ไทยนะคะ หรือว่า Bank of China นะคะ ที่เป็นธนาคารจีนเนี่ยทำไปจากไทยก็ได้เนาะซึ่ง ของถ้าเป็น ICBC นะคะที่โมนาทำไปเนี่ยเราสามารถโอนจากกสิกรนะคะ หรือว่าโอนจากธนาคารกรุงเทพเข้าได้นะคะ นั่นเองนะคะ เราสามารถเลือกโอนไทยหรือว่าเลือกเป็นโอนจีนก็ได้นั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราเนี่ยไปอยู่เป็นระยะนานใช่ไหมที่จีนอย่างน้อยเนี่ยถ้าเกิดยิ่งเราเป็นเด็กทุนด้วยนะคะ มหาลัยก็จะให้เราเนี่ยไปทำบัตรที่เป็นธนาคารของจีนอยู่แล้วนะคะ นี่ก็ทำให้แบบสะดวกมากๆเลยนะคะ เราสามารถใช้บัตรจีนนั้นได้ตลอดเลยค่ะ